สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า ซึ่งในตอนนี้มีชื่อตอนว่ามังกรคู่ และหน้าปกตอนในตอนนี้ก็จะเป็นหน้าปกของอุซปที่ใส่ชุดกัปตันแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว โดยนักข่าวพวกนั้นก็ได้พาดหัวข่าวนะว่าการโกหกครั้งใหญ่ ซึ่งเริ่มต้นเนื้อหามังงะมาก็จะเป็นฉากที่ลูฟี่กำลังขี่หัวโมโมโนสเกะอยู่แล้วก็บอกนะว่าบินไปเลยสิโมโมะ แต่ว่าโมโมในร่างมังกรก็ได้บอกนะว่ารอให้ร่างกายของฉันมาหายเกร็งก่อนสิ นายคิดว่าที่นั่นมันสูงแค่ไหนกัน เพียงแค่ฉันเงยหน้าในร่างมังกรนี้มันก็น่ากลัวมากแล้ว ลูฟี่ก็เลยตอบกับโมโมไปนะว่าอย่างงี่เง่าไปหน่อยเลย ตอนนี้นายโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว นายจะยังกลัวความสูงเหมือนเดิมได้ที่ไหนล่ะ โมโมก็เลยตอบกลับไปนะว่าเก็บความคิดของนายไว้ซะ ซามูไรไม่มีทางที่จะกลัวอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว ประเด็นพวกนั้นมันสำคัญที่ไหนล่ะโมโม ตอนนี้นายเป็นมังกร เพราะฉะนั้นก็บินสักทีสิ ฉันรู้แล้วนะลูฟี่ หยุดบ่นฉันสักทีจะได้ไหม ลูฟี่ก็เลยอธิบายเหตุผลนะว่าที่ฉันรีบร้อนน่ะ เพราะว่าฉันต้องรีบไปก่อนที่ไคโดนั้นจะกลับไปเจอกับทุกคน โมโมก็เลยบอกนะว่าฉันเข้าใจเรื่องนั้นดี แต่ว่าฉันขอเวลาหน่อยจะได้หรือเปล่า และหลังจากนั้นเนื้อเรื่องเนี่ยก็ได้ตัดภาพไปที่เกาะนิชิมะซึ่งบริเวณดาดฟ้าในตอนนั้นก็จะมียามาโตะแล้วก็ไคโด ที่ได้ใช้ท่ากระบองแปดทิศปะทะกันซึ่งในตอนนั้นไคโดนั้นก็มีเลือดออกที่หัวส่วนยามาโตะ จู่ๆผิวหนังของเธอนั้นก็แตกร้าวแล้วก็กระจายออกมา ซึ่งนั่นคือท่าของยามาโตะที่มีชื่อว่าคากามิยามะ เป็นท่าที่สามารถป้องกันการโจมตีของไคโดไว้ได้ และหลังจากนั้นยามาโตะนั้นก็ได้กระโดดขึ้นฟ้า พร้อมกับใช้กระบองฟาดหัวไคโดด้วยท่าที่มีชื่อว่าฮิมาโรกิริจนไคโดนั้นหัวกระแทกพื้น ไคโดที่ลุกขึ้นมาก็เลยพูดนะว่า วิธีการที่แกกำลังใช้ท้าทายฉันน่ะ มันเหมือนกับว่าแกเป็นคนที่มาจากวาโนะจริงๆ แต่ว่าทุกคนนั้นก็ต่างรู้ว่าแกเป็นลูกฉัน เพราะฉะนั้นแกไม่มีทางหนีไปจากความจริงที่แกเป็นสายเลือดของฉันได้ มันไม่สำคัญว่าแกจะทำอะไรลงไป เพราะว่าซามูไรพวกนั้นจะไม่มีวันนับแกเป็นหนึ่งในพวกของมัน แต่ว่ายามาโตะเนี่ยก็ไม่ได้สนใจแล้วก็บอกนะว่าหุบปาก เรื่องพวกนั้นมันเกี่ยวอะไรด้วย ไคโดก็เลยบอกนะว่าแกน่ะใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งหนีไปรอบเกาะ คืบคลานไปตามห้องใต้หลังคาแล้วก็พยายามหนีอย่างสิ้นหวัง นั่นก็เพราะว่าแกมันตัวคนเดียวยังไงล่ะ แต่ว่ายามาโตะก็บอกนะว่าไม่ ฉันเองก็มีเพื่อนเหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีภาพของเอสนั่นลอยขึ้นมานะฮะ แต่ว่าไคโดก็ได้พูดต่อนะว่านั่นมันก็จริง ทั้งพวกซามูไรเหล่านั้น รวมถึงทุกคนที่เห็นใจแกนะ เจ้าคนพวกนั้นก็ล้วนต้องตายกันหมด และเนื้อเรื่องนี้ก็ได้มีฉากย้อนอดีต เป็นฉากที่ลูกน้องไคโดคนหนึ่งนั้นนำอาหารและก็ผ้าห่มมาให้ยามาโตะในวัยเด็กที่กำลังหลบหนี แต่ว่าหลังจากนั้นลูกน้องไคโดนั้นก็ได้ตายลง แล้วก็มีลูกน้องคนอื่นที่ยืนดูแล้วคุยกันนะว่า ทำไมเจ้านั่นถึงถูกประหารชีวิตกัน มันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเจ้านั่นน่ะแอบเอาอาหารให้กับโอนิฮิเมะยังไงล่ะ ที่มันยังเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคุณหนูน่ะยังคงทำตัวเป็นโคสกิโอเด้ง และหลังจากนั้นเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน เป็นฉากที่ไคโดนั้นฟาดยามาโตะจนล้ม แล้วก็ซ้ำด้วยกระบองซึ่งไคโดในตอนนั้นมีใบหน้าที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก และไคโดนั้นก็ได้บอกยามาโตะนะว่า การทำดีของเจ้าพวกนั้นล้วนเป็นการโกหก ความไว้วางใจพวกนั้นควรจะเป็นความหวาดกลัวที่มีต่อแก เพราะว่าท้ายที่สุดแกควรจะใช้อำนาจของแกน่ะเพื่อออกคำสั่งและก็บงการเจ้าพวกนั้น แกควรจะให้พวกมนุษย์พวกนั้นอยู่ภายใต้แกถึงจะถูก เพราะว่านั่นคือวิถีชีวิตของแกยังไงล่ะ ยามาโตะ แล้วก็ได้ตัดภาพกลับไปที่ลูฟี่แล้วก็โมโมโนสเกะ ซึ่งในตอนนั้นโมโมนั้นก็ได้พาลูฟี่นั้นบินขึ้นฟ้า พร้อมกับคำพูดของลูฟี่ที่บอกนะว่านายทำได้ เยี่ยมไปเลยโมโม ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปด้วยความเร็วของนายนะ เราคงจะไปถึงที่นั่นในอีกไม่ช้าแน่ แต่ว่าแทนที่โมโมนั้นจะบินไปดาดฟ้า เขานั้นกลับบินทะลุกำแพงเข้าไปที่เวทีหลัก ลูฟี่ก็เลยบอกนะว่าไม่ใช่แบบนั้นโมโม เราต้องขึ้นไปที่หลังคาสิ ซึ่งการปรากฏตัวในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นคิงควีน โซโลซันจิ เฮียวโกโร่หรือแม้กระทั่งพวกมาโก้นั้นก็ต่างตกใจ และโมโมนั้นก็ได้บินทะลุกำแพงขึ้นไปชั้นสอง พร้อมกับคำพูดของลูฟี่ที่บอกนะว่าหยุดเลยนะโมโม นายกำลังทำบ้าอะไรอยู่ แต่ว่าโมโมกลับถามนะว่าเราอยู่ที่ไหนกัน ลูฟี่ก็เลยตะโกนใส่อีกครั้งนะว่านายก็ลืมตาขึ้นมาสิ ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีอะไรเข้าตาโมโมโนสเกะ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้โมโมได้บินชนกำแพง ซึ่งในระหว่างที่ผ่านชั้นสองในตอนนั้น ทางบิ๊กมัมลอและก็กัปตันคีดก็ต่างตกใจที่เห็นลูฟี่นั้นขี่มังกรลอยผ่านไป และในที่สุดโมโมนั้นก็ได้พาลูฟี่นั้นขึ้นไปชั้นสามนะฮะ โดยที่มีเหล่าลูกน้องไคโดนั้นตะโกนกันนะว่า ท่านไคโดกำลังจะทำลายที่นี่แล้ว ไม่สิ นั่นไม่ใช่ท่านไคโดไม่ใช่หรือไง แต่ว่ามันจะมีมังกรสองตัวอยู่ที่นี่พร้อมกันได้ยังไง แต่ว่าเจ้านั่นเป็นมังกรคนละสีกับท่านไคโดไม่ผิดแน่ แล้วก็ได้ตัดภาพขึ้นมาที่ดาดฟ้า โดยไคโดในตอนนั้นก็ได้คิดนะว่าเสียงดังพวกนั้นเนี่ยเกิดจากบิ๊กมัมที่กำลังอาละวาดก็เลยบอกนะว่าดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆนะมันจะเริ่มพังแล้วสินะ มันคงจะเป็นเพราะว่ายายหลีหลินนั่น สงสัยฉันคงจะต้องสร้างปราสาทใหม่หลังจากจบการต่อสู้นี้ แต่ว่ายามาโตะก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกนะว่าฉันน่ะจะไม่ปล่อยให้การต่อสู้นี้มันจบลงแบบนั้นแน่ แล้วจู่ๆนั้นก็มีออร่าสีดำพุ่งออกมาจากกระบองของยามาโตะ และในตอนนั้นเองโมโมนั้นก็ได้บินขึ้นมาบนหลังคา พร้อมกับถามลูฟี่นะว่าเราจะทำยังไงต่อ จะให้ฉันลงจอดที่พื้นเลยไหม ลูฟี่ก็เลยชี้ไปทางไคโดแล้วก็บอกนะว่าไคโดอยู่ตรงนั้น ไปที่นั่นกันเลยโมโมโนสเกะ โดยยามาโตะที่ยังไม่เห็นลูฟี่นี่ก็ได้พุ่งเข้าไปฟาดไคโดด้วยท่าใหม่ที่มีชื่อว่าท่างูขาว ส่วนลูฟี่นี่ก็ได้ใช้ท่าเกียร์สี่สเน็กแมน ท่าเจ็ตคาเวลินต่อยหน้าไคโดพร้อมกับยามาโตะ หลังจากนั้นลูฟี่นี่ก็ได้กลับร่างเดิม ซึ่งยามาโตะที่เห็นลูฟี่นี่ก็ดีใจเป็นอย่างมาก ลูฟี่ก็เลยบอกยามาโตะนะว่าเธอน่ะถ่วงเวลาไคโดไว้ให้พวกเราสินะ ขอบคุณเธอมากนะยามาโตะ ดูเหมือนว่าพวกเราจะเป็นหนี้บุญคุณเธอครั้งใหญ่แล้วสิ ส่วนยามาโตะนั้นก็บอกนะว่าโล่งออกไปที แต่ว่ามังกรสีนั้นหรือว่าจะเป็นโมโมโนสุเกะคุงงั้นเหรอ ซึ่งไคโดที่โดนซัดกระเด็นไปก็ได้กลายร่างเป็นร่างมังกร พร้อมกับถามนะว่าทำไมแกยังไม่ตายอีก เจ้าหมวกฟาง และไหนจะยังมังกรตัวนั้น แกเป็นใครกันแน่ ลูฟี่ก็เลยตอบกลับไปว่าไม่ว่าแกจะทำอะไรนะฉันก็จะไม่ตายเด็ดขาดเพราะว่าฉันคือชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด ส่วนโมโมก็ได้บอกนะว่าฉันคือโคสกิโมโมโนสุเกะชายที่จะเป็นโชกุนแห่งวาโนะคนนี้ ซึ่งไคโดไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกนะว่าแกเป็นเด็กเหลือขอคนนั้นเนี่ยนะ คาดไม่ถึงเลยแฮะ แต่ว่าโลกนี้ไม่จำเป็นต้องมีมังกรถึงสองตัว และเนื้อหาตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนนี้นั่นก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็เนื้อหาสุดท้ายนั่นคืออาทิตย์หน้าวันพีชงดนั่นเอง โอเค และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ